พระอรหันต์ คือพระสงฆ์ ผู้สำเร็จธรรมวิเศษสูงสุด หรือพระอริยบุคคลชั้นสูงสุด ในพระพุทธศาสนา สามารถละสังโยชน์ได้ครบ10ประการ สังโยชน์ คือกิเลสที่ผูกมัดใจไว้กับทุกข์ หรือกิเลส เครื่องร้อยรัดจิตใจ ให้จมอยู่ในวัฏฏะ มี10อย่างคือ ก โอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องต่ำ5ได้แก่ 1. สักกายทิฏฐิ มีความเห็นว่า ร่างกายนี้เป็นของเรา 2. วิจิกิจฉา สงสัยในคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ 3. ศีลัพพตปรามาส ความถือมั่นศีลพจน์ โดยสักว่า ทำตามไปอย่างงมงาย เห็นว่าจะบริสุทธิ์หลุดพ้นได้เพียงด้วยศีลและวัด หรือนำศีลและพรตไปใช้เพื่อเหตุผลอื่น ที่ไม่ใช่เพื่อปัจจัยแก่การสิ้นกิเลส เช่น การถือศีลเพื่อเอาไว้ข่มไว้ด่าคนอื่น การถือศีล เพราะอยากได้ลาภสักการะเป็นต้น 4. กามราคะ ความติดใจในกามคุณ 5. ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งในใจ ขอ อุทธธรรมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องสูง5ได้แก่ 6. รูปราคะ ความติดใจในวัตถุ หรือรูปฌาน 7. อรูปราคะ ความติดใจในอรูปฌาน หรือความพอใจในนามธรรมทั้งหลาย 8. มานะ ความถือว่าตัวเป็นนั่นเป็นนี่ 9. อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน 10. อวิชชา ความไม่รู้จริง คุณลักษณ์ของพระอรหันต์นั้น แบ่งตามวิธีการในการพัฒนาตนสองประการ คือ 1. พระวิปัสสนญาณิก คือผู้เจริญวิปัสสนาแล้วได้ฌานในภายหลัง 2. พระสมถญาณิก ผู้มีสมถะเป็นฌาน หรือผู้เจริญสมถกรรมฐานจนได้ฌานก่อน จึงได้เจริญวิปัสสนาเป็นลำดับต่อไป คุณวิเศษของการสำเร็จธรรมเป็นพระอรหันต์นั้น มีสี่ประการคือ 1. พระสุขวิปัสสกะ อาสวัคยญาณ ไม่มีฌานวิเศษใดๆ นอกจากรู้การทำอาสวะให้สิ้นไปเท่านั้น 2. พระเตวิชะ คือผู้สำเร็จวิชาสามประการ คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้ระลึกชาติได้ จุตูปปาตญาณ รู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย อาสวัคยญาณ รู้ทำอาสวะให้สิ้น 3. พระชลพิญญะ คือผู้สำเร็จอภิญญาหกประการ คืออิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้ ทิพยโสต หูทิพ ทิพจักขุ ตาทิพ เจตูปริยญาณ ยังรู้ใจผู้อื่นได้ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ และอาสวัคยญาณ คือญาณที่ทำให้อาสวะสิ้นไป 4. พระปฏิสัมพิทัปปัตตะ คือผู้บรรลุปฏิสัมพิทาสี่ประการ คือมีความรู้แตกฉานในธรรมชั้นสูงสี่ประการ ได้แก่ อัตถปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในอัตถะ ธรรมปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในธรรม นิรุตติปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในภาษา และปฏิภาณปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในปฏิภาณไหวพริบ ผู้สำเร็จธรรมสูงสุดในชั้นพระอรหันต์นั้น ยังได้รับการจัดแบ่งคุณสมบัติเฉพาะตนออกมา5ประการ คือ 1. พระปัญญาวิมุตติ 2. พระอุภโตภาควิมุตติ 3. พระเตวิชะ 4. พระชละพิญญะ 5. พระปฏิสัมพิทัปปตะ ด้วยคุณลักษณ์ที่กล่าวในเบื้องต้นนี้ พระอรรถกถาจารย์ ยังได้แสดงความหมายของพระอรหันต์ไว้5ใน คือ 1. ไกลจากกิเลส 2. กำจัดกิเลสให้หมดสิ้น 3. เป็นผู้หมด สังสารวัฏ คือการเวียนว่ายตายเกิด 4. เป็นผู้ควรแก่การบูชาพิเศษของเทพและมนุษย์ 5. ไม่มีที่ลับในการทำบาป ไม่มีความชั่วเสียหายที่จะต้องปิดบัง ประเทศไทย แผ่นดินสุวรรณภูมิแห่งนี้ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีพระสงฆ์ ผู้มีวัดปฏิบัติ ที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนผู้เป็นชาวพุทธว่า เป็นพระสุปฏิปันโน ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ สำเร็จมรรคผลชั้นพระอรหันต์นั้น มีอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนี้ เป็นที่เคารพสักการะบูชา กราบไหว้ ของชาวพุทธโดยทั่วไป พระอริยสงฆ์ผู้เจริญธรรม และได้รับการยกย่องจากประชาชนว่า เป็นพระอรหันต์ในภาคกลางของประเทศนั้น มีมากมายหลายท่าน แต่ที่จะขอกล่าวถึงในที่นี้เพียง5ท่าน ได้แก่ 1. พระครูวิมลคุณากร หลวงปู่สุข เกสโล อดีตเจ้าอาวาสวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท 2. พระราชสังวราภิมล หลวงปู่โตะ อินทสุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลี กรุงเทพมหานคร 3. หลวงพ่อเงิน พุทธโชติ อดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร 4. พระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อสด จันทสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร 5. พระมหาชวน มลิพันธ์ หลวงพ่อโอภาสี วัดหลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมด กรุงเทพมหานคร ประวัติ และเกียรติคุณปฏิปทา ของพระสุปฏิปันโนทั้งห้าท่านนี้ เป็นเรื่องน่าศึกษาอย่างมาก ด้วยคุณวิเศษ ในอภิยญาณของท่านนั้น มีความแตกต่างกันดังนี้ พระมหาชวน มลิพันธ์ หลวงพ่อโอภาสี วัดหลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมด กรุงเทพมหานคร พระมหาชวนมลิพันธ์ หรือที่ชาวบ้านพุทธศาสนิกชน รู้กันโดยทั่วไปว่า หลวงพ่อโอภาสีแห่งอาสมบางมด เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร อิติ สุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมเทวา ขมามิหัง พระคาถาที่กล่าวถึงนี้ บรรดาพุทธบริษัท น้อยคนนัก ที่ได้ยินแล้วจะตอบปฏิเสธว่าไม่รู้จัก พระคาถาอันเป็นมงคลที่กล่าวถึงนี้ ที่หลวงพ่อโอภาสี ท่านได้จัดพิมพ์เป็นแผ่นกระดาษเล็กๆ แจกจ่ายให้กับชาวบ้าน ไว้ปกป้องคุ้มครองตนเอง และขจัดทุกภัยที่เกิดขึ้นได้ อย่างอัศจรรย์ใจยิ่งนัก หลวงพ่อโอภาสี นามเดิมของท่านคือ พระมหาชวนมลิพันธ์ เกิดที่บ้านตรอกไฟฟ้าอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเป็นบุตรของนายมิตรและนางล้วนมลิพันธ์ เมื่อวัยเด็กอายุได้5 ขวบ บิดาพามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระ กับท่านสมภารวัดใต้ ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่ใกล้บ้านในอำเภอปากพนัง เพื่ออยู่รับใช้พระ และศึกษาเล่าเรียนหนังสือ เด็กชายชวนมลิพันธ์ อาศัยอยู่ที่วัดใต้ได้ไม่นานนัก ก็ย้ายมาอยู่ที่วัดโพ ซึ่งเป็นวัดอยู่ในเขตอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เพื่อศึกษาเล่าเรียนหนังสือต่อ โดยเข้าเรียนหนังสือ ที่โรงเรียนประชาบาลวัดปากพนัง จนจบชั้นประถม จากนั้น ก็ได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนประจำจังหวัด จนจบชั้นม.8 จึงอนุญาตให้เด็กชายชวน บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโพ อันเป็นวัดที่ท่านอาศัยอยู่ และเจริญเติบโตขึ้นมา ระหว่างที่เป็นสามเณร ท่านได้มีโอกาสเข้าเรียนพระปริยัติธรรม จนสำเร็จนักธรรมตรี นักธรรมโท และนักธรรมเอก ความสนใจใฝ่เรียนรู้ของสามเณรชวน นับวันก็เจริญสูงขึ้น เวลานั้นทางภาคใต้ ยังไม่มีสำนักเรียนพระพุทธศาสนาในระดับสูง สามเณรชวน ได้รับการชี้แนะจากเจ้าอาวาส ให้เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร โดยมีหนังสือฝากตัว ให้มาจำพรรษา และเล่าเรียนพระปริยัติธรรมต่อ ที่วัดบวรนิเวศวิหาร โดยเริ่มจากปริญญาหนึ่งขึ้นไป ต่อมาเมื่ออายุท่านครบการอุปสมบท จึงได้เข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ที่วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ พระภิกษุชวนมลิพันธ์ ท่านเป็นผู้ใฝ่เรียนทางธรรมอย่างยิ่ง ท่านเรียนจนจบปริญญา8ประโยค มีความรู้แตกฉานในภาษาบาลี สันสกฤต มคธ ภาษาอังกฤษ และภาษาฮินดู กล่าวได้ว่า มีความชำนาญจัดเจนทุกภาษา นับว่าเป็นยอดนักปราชญ์ในยุครัตนโกสินทร์อีกรูปหนึ่ง ท่านเคยพูดอยู่เสมอว่า ความตั้งใจของเรา มิใช่จะจำกัดอยู่แค่การศึกษา พระอภิธรรมเท่านั้น ความจริงแล้ว เราปรารถนาสิ่งที่สูงสุด คือพระอรหันตภูมิ และความหมดสิ้น ในอาสวะทั้งหลาย พระมหาชวนมลิพันธ์ ปริญญา8ประโยค ได้หยุดการศึกษาทางด้านพระปริยัติธรรมไว้เพียงเท่านี้ ด้วยในระหว่างนั้น ท่านมีความสนใจ ในทางกรรมฐานวิปัสสนาธุระ ท่านพระมหาชวน ได้ปฏิบัติตนอย่างอุกฤษ จริงจัง ท่านออกเดินทางจาริกแสวงบุญธุดงค์ปักกลดไปในที่ต่างๆเพื่อหาความวิเวก การเดินทางธุดงค์ของพระมหาชวน อาศัยการดำเนินชีวิตด้วยหลักการอันดับแรกๆคือเอกาสนิกังคะ หมายความว่า กินข้าวเวลาเดียว อันดับสอง เตจีวลิกังคะ ใช้ผ้าสามผืน ฉันแต่น้อยทำความเพียรให้มาก ขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจให้หมดสิ้น ระหว่างการเดินทางธุดงค์นั้น ท่านได้พบกับหลวงพ่อกบ วัดเขาสาริกา หลวงพ่อกบ ได้แนะนำพระมหาชวนให้รู้จักการทำสมาธิโดยการตั้งเตโชกสิณ คือกสิณไฟบูชาเพลิง เพื่อให้เพลิงนั้นเผาไหม้กิเลสในใจให้หมดสิ้น พระมหาชวน ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของหลวงพ่อกบ เมื่อการธุดงค์จบสิ้นลง ท่านได้เดินทางกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดบวร เมื่อพระมหาชวนปฏิบัติศาสนกิจของสงฆ์แล้ว ท่านจะอยู่แต่ในห้อง ภาวนาเตโชกสิณทั้งวันทั้งคืน ด้วยการใช้แสงไฟจากแสงเทียนเท่านั้น พระภิกษุที่จำพรรษาอยู่กุฏิใกล้เคียง เมื่อแลเห็นวัดปฏิบัติของพระมหาชวน ต่างก็พากันวิพากษ์วิจารณ์พระมหาชวนกันไปต่างๆนานา บ้างก็ว่า ท่านเสียสติไปแล้ว แต่พระมหาชวน ท่านกลับนิ่งเฉย มิใยดีในคำของพระสงฆ์เหล่านั้น แต่ท่านกลับบอกว่า พระมหาชวนนั้นตายไปแล้ว บัดนี้เหลือแต่เราโอภาสี ผู้ไม่เพียงปรารถนาจะศึกษาอภิธรรมเท่านั้น แต่ยังมีความปรารถนาในความหมดสิ้น จากอาสวะกิเลสทั้งหลาย หลังจากนั้น ท่านได้ออกธุดงค์อีกครั้ง ไปจนถึงวัดพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ และได้ปักกรดจำวัดอยู่ที่นั่น ต่อมาจึงได้รับนิมนต์ให้ไปจำพรรษา อยู่ที่วัดพิชัยญาติฝั่งธนบุรี ระยะนี้ ชื่อเสียงของหลวงพ่อโอภาสี ได้ขจรขจายไปอย่างกว้างขวาง มีประชาชนเดินทางไปนมัสการท่าน พร้อมถวายสิ่งของต่างๆเมื่อท่านรับแล้ว ก็นำเข้ากองไฟเผาหมด แม้แต่แก้วแหวนเงินทอง เมื่อมีผู้ถวายท่าน ท่านก็ทุบ แล้วโยนเข้ากองไฟเผาจนหมดสิ้น หลวงพ่อโอภาสี ท่านถือลัทธิบูชาเพลิง มีความอัศจรรย์ในอำนาจจิต คือมีฤทธิ์ทางใจ เรียกว่า มโนยิทธิ และเจโตปริยญาณ การที่หลวงพ่อโอภาสีปฏิบัติสมาธิอยู่อย่างสงบ การที่หลวงพ่อโอภาสี ปฏิบัติสมาธินั่งอยู่อย่างสงบ โดยข้างหน้า มีกองเพลิงลุกโชนอยู่นั้น ท่านกำลังพิจารณาประกอบด้วยเหตุผลในธรรมที่ว่า ไฟนั้น ก็เหมือนกิเลส ไม่ว่าอะไร ที่เข้าไปสุมอยู่กับไฟ ก็จะมอดไหม้เป็นเถ้าถ่านไปจนหมดสิ้น กับมนุษย์ที่จิตใจถูกเผาผลาญด้วยไฟ คือกิเลส ให้เร่าร้อนจิตไม่วายเว้น จะหนักหนากว่าไฟสามกองนี้ ก็เห็นจะไม่มี ไฟโลภะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ อวิชชา ความโง่ ที่บิดบังปัญญา และนี่เป็นไฟกิเลสอันร้ายแรงที่สุด เป็นอุปสรรคขวางกั้นคุณงามความดี ทำให้จิตใจมืดมน หลวงพ่อโอภาสี หรือท่านมหาชวน ท่านก็มีเจตนาแสดงความหมายให้ทุกคนพิจารณา ด้วยปัญญาดังที่ว่านี้ เป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งกล่าวคือ ทรัพย์สิน และเงินทอง ที่ญาติโยมนำมาถวายหลวงพ่อโอภาสี หลวงพ่อท่านจะโยนเข้ากองไฟ เมื่อเจ้าของทรัพย์กลับไปถึงบ้านก็พบว่า ทรัพย์สินเงินทองที่ถวายนั้น กลับไปรออยู่ที่บ้านแล้ว หลวงพ่อโอภาสี ท่านฉันอาหารอย่างมากเพียง3 คำ และเพียงมื้อเดียวตอนเพลเท่านั้น แต่ท่านก็มีอายุยืนยาวมาได้ หลังจากฉัน3 คำแล้ว ท่านก็จะนั่งสมาธินิ่งเฉยไป จนกระทั่งถึงเวลาลงโบสถ์ ท่านจึงลงโบสถ์ตามวัดของท่าน เมื่อเสร็จกิจแล้ว ท่านก็กลับมานั่งสมาธิต่อไป จนรุ่งสว่าง การดำเนินชีวิตของท่านอาศัยหลักธุดงควัตร ฉันน้อย ทำความเพียรมาก ขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจให้หมดสิ้น ก่อนมรณภาพ หลวงพ่อโอภาสี ได้รับนิมนต์ไปประชุมสงฆ์ทั่วโลก โดยมีหมายกำหนดเดินทางไปประชุมณประเทศอินเดีย ในวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2498 แต่ท่านก็รู้ด้วยวาระว่าจะต้องมรณภาพ ท่านจึงไม่ทำใบเดินทาง และท่านได้เลื่อนกำหนด เป็นวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2498 อันเป็นวันมรณภาพของท่าน ณ อาสม พุทธยาน โอภาสี บางมด ศพของท่าน ยังคงเก็บไว้ ให้ประชาชนกราบไหว้บูชา กระทั่งปัจจุบันนี้